โอเคครับผมวันนี้อยู่กับผม Holyz นะฮะกับ จู่โจมมิติลูเมนั่นเองนะครับซึ่งเพิ่งย้ายมาในอาทิตย์นี้นะครับมาดูกันนะฮะ ก็จริงๆผมดู skill แล้ว ทุกอย่าง skill ของบอสนะครับเหมือนเดิมนะฮะไอ้ skill Dimension Distortion ก็เงื่อนไขเหมือนเดิมนะที่มันจะเป็นปัญหากับเราเนี่ยก็คือ เป็นการทำลายเลือด 5% แล้วเกราะก็จะหายไปนะครับอันนี้เหมือนเดิมเลยนะฮะแต่ว่าไอ้สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือเงื่อนไขของเฟสแรกนั่นเองนะครับซึ่ง ก็คือมันจะเป็นไปตามเงื่อนไขของหลุมมิตินั้นๆนะครับก็คือผลรวมของ เกรดดาวแท้เนี่ยอยู่ที่ 20 ดาวหรือต่ำกว่านั่นเองนะครับส่วนเฟส 2 ก็เหมือนเดิมนะใช้แค่ monster 3 ดาวส่วนเฟส 3 นี่ก็ไม่มีเงื่อนไขนะใช้ตัวอะไรก็ได้นะครับ ทีนี้ ทีมที่ใช้นะเดี๋ยวเรามาดูที่เฟสแรกกันนะครับเฟสแรก มีแอสตานะครับมีเบอร์นาร์ดมีไลลี่มีเวอร์ดิฮิลแล้วก็จูทันนั่นเองนะครับก็จะมี ไอทีมเนี่ยลำดับการเรียง speed ก็คือแน่นอนว่ากริฟฟอนลมมันออกตัวแรกอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ werewolf มืดออกตัวที่2ทำเกราะแตกนะครับแล้วก็ ไลลี่ ออกตัวที่2นะครับแล้วก็ werewolf มืดจูทันออกตัวที่3นะครับแล้วก็เป็นแอสตากับเวอร์ดิฮิลเนี่ยทำ damage นะฮะอันนี้ก็คือเฟสแรกไม่ได้มีอะไรมากนะก็คือเอาวูฟควรก่อแตกแล้วก็ตีอัดไปก็ได้แล้วนะครับอันนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรนะส่วนเฟสที่2นี่ผมใช้ทีมเดิมเลยมันใช้ทีมเดิมได้นะฮะเฟสที่2ก็จะ มีฟรานนะครับมีจีน่ามี อิคารุนะครับมีซิงค์แล้วก็ลาออกมีหนูไฟนั่นเองนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมไม่ได้แก้นะครับส่วน เฟสที่3เนี่ยอันนี้ผมเปลี่ยนทีมมานิดนึงก็คือเพิ่มตัวคาคาโน่นะครับหรือ sniper ไฟนะครับเพิ่มเข้ามาเพื่อที่ว่าเราจะได้มีตัวที่ช่วยทำลายเกราะเนี่ยได้2ตัวนะครับเราก็จะฆ่าบอสได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ไอ้พวกนี้ก็คงไม่ต้องเปิด rune ละมันเป็น rune ชุดเดิมนะครับมาดูกันนะครับแอสตานี่เป็น Vampire Blade นะครับ damage เต็มที่เลยอัต damage ล้วนๆนะฮะ speed แค่60นะแล้วก็ ที่เหลือลง Attack cri 100ลง cri damage นะฮะแล้วก็ ความถึกนิดหน่อยก็พอนะฮะ เบอร์นาร์ดกริฟฟอนลมนะครับเป็น Swift Focus นะครับก็ ออกเป็นตัวแรกของทีมแล้วก็เป็นสาย cri rate cri damage นะครับเป็น speed cri damage แล้วก็ attack นะฮะ ตัวที่3อันนี้ rune เหมือนเดิมนะครับ Violent Will นะครับอันนี้เป็น speed HP HP นะก็ไม่ได้อะไรมากเอาถึกอย่างเดียวนะ แวมนะครับเวอร์ดีฮิลนี่เป็นตัวสาย damage นะ rate base cri 100นะครับ ก็ attack cri damage attack นะครับ cri 100%นะฮะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ เป็นตัวที่ใช้ฟาร์มทั่วไปอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับจูทันนะครับ นี่ผมใส่มั่วๆเลย ใส่มั่วๆเป็น แต่ว่าทำแม่นมันเยอะไงแม่น 66 นะครับ แล้วก็ใส่ artifact เพิ่มเข้าไปเนี่ย ก็มี artifact เพิ่มแม่นอยู่นะฮะเพิ่มแม่น skill 1 skill 3อะไรเงี้ยหรือจะเพิ่มแม่น skill 2อะไรก็ว่าไปนะ แล้วแต่ที่เราหาได้นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้เป็น speed แล้วก็เลือด2ช่องนะครับ speed 120 แม่นเยอะๆนะครับ ก็คือเน้นแม่นเยอะๆว่างั้นแหละ เอามาทำเกราะแตกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากเพียง ไอสิ่งที่เปลี่ยนก็คือเฟส3นะครับ ผมใส่ sniper ไฟเข้ามาช่วยในการทำลายเกราะนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ สักรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะ ก็คือกิฟฟอนเร่งแล้วก็ เนี่ย หูเกาะแตกปุ๊บแล้วก็หวดนะฮะ เนี่ยแป๊บเดียวจะตายแล้ว อันนี้คือเฟส1นะฮะ เนี่ยจะโดนบอสตีอะไรก็ไม่ต้องสนใจฮะ โอเคครับผ่านเฟส1ไปนะครับ เฟสที่2ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็เป็นการเคลียร์มอนเหมือนเดิมเลยนะฮะ ถ้า AI ดีก็แป๊บเดียวนะการเคลียร์นะฮะ แล้วก็ยิงมุกเก็บกวาด เฟส2ไม่ได้มีอะไรนะ ก็คือฟาร์ม buff ดาบ แล้วก็ ที่เหลือเก็บกวาดให้เรียบร้อยนะแป๊บเดียวนะฮะเดี๋ยวเรามาที่เฟส3นะฮะ เฟส3นี่เราเพิ่มตัวทำลายเกราะบอสขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะคือ sniper ไฟนะครับ นะฮะไม่กด skill ด้วย เนี่ย ก็คือสาเหตุที่เปลี่ยนเอา sniper ไฟเข้ามาช่วยอ่ะเพราะว่า บางทีอย่างเงี้ยแหละ Phantom Thief ไฟอ่ะ ไม่กด skill 2นะเนี่ย3ทีแล้วยังไม่กดเลยเนี่ยผมก็เลยเปลี่ยนเอา sniper ไฟเข้ามาช่วยในการทำลายเกราะนะครับเพราะว่าไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวมันจะเสียเวลามากเกินนะ เนี่ย4ทีแล้ว4ทีแล้วยังไม่กด skill 2เลยเนี่ย ของจริงนะ ก็คืออันเนี้ยถ้าเกิดว่ามันไม่มี sniper ไฟอะ เลือดบอสก็ยังไม่ลดเลยนะ เพราะว่าผมยังไม่ทำลายเกราะมันเลย Phantom Thief ไฟผมยังไม่ได้กด skill 2เลยสักครั้ง เนี่ยเกราะแม่งมาอีกแล้ว เอาละกดแล้วกดแล้ว อันนี้คือ AI แบบไม่ดีเลยนะ คือมันไม่กด skill 2อ่ะ <laughs> นี่แบบเองมี skill 2เหรอวะ <laughs> นี่ถ้าไม่มี sniper ไฟก็คือเลือดไม่ลดเลยนะ โอ้ดูดิกว่าจะกดอ่ะ7 <laughs> ทีนะกว่าจะกด อันนี้คือ AI ไม่ดีนะครับ3 นาที แต่ปกติอะผมจะฟาร์มอยู่ที่ประมาณนาทีครึ่งถึง2 นาทีนะ อันนี้แบบ AI ไม่ดีอะ Phantom ไฟผมไม่กด skill 2ไป6 ทีอะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมที่ใช้นะครับ คือจริงๆมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนมากหรอกไอสิ่งที่จะเปลี่ยนก็คือเฟสแรกเท่านั้นนะครับ นอกจากว่ามันจะเปลี่ยน skill บอสอะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนะฮะแล้วเดี๋ยวแล้วก็อันนี้ก็คือจู่โจมมิติลูเมที่เป็นรอบของอาทิตย์นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราเจอกันนะกับหลุมมิติคาเดรุนนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นอันนี้แหละ เดี๋ยวมันน่าจะย้ายมาอันนี้ครับ แล้วเดี๋ยวสำหรับคอนเทนต์จู่โจมมิติ เดี๋ยวเราเจอกันในอาทิตย์หน้านะครับ สวัสดีครับ